สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะไม่มาประกอบปืนนะไม่ได้แต่งปืนนะวันนี้เราจะมาดูนี่ นะฮะก็คือมีน้องๆบางคนนะครับก็อย่างเช่นน้อง เอฟ ซี นะน้องโอมนั่นเองนะ ก็มีปัญหาในเรื่องของนกสับ มันไม่ได้สับแรง อ่าที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวกับนกสับหรอกก็คือแค่ไอตัวดันโม่ตัวเนี้ย มันทำงานได้ไม่เต็มที่นะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมาดูคือมาดูว่า อ่าตรงนี้หักหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้ตรงค้อนเนี่ย ค้อนสับเนี่ยตรงนี้ หาหาอะไรที่มันชี้ได้วะ เอ่อ เดี๋ยวนะ หาอะไรที่มันเอาไว้ชี้ก่อน อย่างเช่นอ่าตรงนี้ อ่าเนี่ย ตรงนี้ อย่างเช่นตรงนี้ ต้องมาสำรวจดูว่าตรงนี้หักหรือเปล่า ชัดเปล่าวะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้แกนนี้หักหรือเปล่าต้องดูนะ แกนนี้หักไหมถ้าเกิดแกนนี้ไม่หักอ่ะโอเคไปดูจุดอื่นต่อ นะ หลักการของปืนเนี่ย ไม่มีอะไรยากเดิมทีมันจะมาเป็นประมาณนี้ หน้าตามันจะประมาณนี้ นะ อ่าประมาณนี้ซึ่งมันจะมีสปริงอยู่ในนี้ เห็นสปริงไหม สปริง สปริงอยู่ในนี้ อ่าเดี๋ยวใกล้ไปซูมไม่ใกล้ โอเคนี่นะสปริงจะอยู่ตรงนี้ ปั๊บ นี่ตรงนี้ดูดูให้ถูกตำแหน่งหน่อยนะเออเวลาประกอบเนี่ยเวลาพอเราจะรื้อปืนออกมาเนี่ยเราต้องดูก่อนนะว่าส่วนประกอบแต่ละส่วนเนี่ยมันอยู่ถูกที่ถูกทางไหมอันนี้ยังไม่ได้ใส่สปริงนะ อ่าตัวนี้ไม่ได้ใส่สปริงของมันเพราะว่าถ้าเกิดใส่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูไม่ได้ อ่ะฮะแต่สปริงตัวเนี้ยต้องอยู่ตรงนี้นะแล้วไอ้ตัวนี้ ไกปืนตัวนี้ จะต้องนั่งอยู่บนนี้ เนี่ยต้องนั่งอยู่บนนี้ นี่บนน็อตเนี่ย เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมเนี่ยมันจะต้องนั่งเดี๋ยวต้องต้องซูมเอาออกมากัน นะ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ นี่ ใส่เข้าไปให้มันตรงๆนี่ใส่เข้าไปตรงๆปุ๊บกดลงไปให้สุด นี่ตรงนี้สุดทางเสร็จปุ๊บนี่ให้มันออกมาประมาณนี้ให้มันตัวนี้เกยอยู่กับตัวนี้นะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นี่หลักการของมันก็คือ นี่เราต้องเอาปลาเกี่ยวตรงนี้ เมื่อไรก็ตามที่เราจะยิงจะกดไกใช่ไหมสมมุติเรากดไก ปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะเห็นรูตรงนี้ไหมเห็นรูตรงนี้ไหม เนี่ยรูตรงนี้ มันมีความความยาวเห็นไหม ยาวมา เออเนี่ยเวลาเราจะยิงใช่ไหมเราก็ดันตรงนี้ไป ปุ๊บโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะยิงเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้ ไอ้นี้ ตัวดันโม่มันก็จะเข้ามาเริ่มเข้าประจำที่ ประจำที่ของมันละเพราะเดิมทีมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่มันจะเอียงอย่างนี้ แต่พอเมื่อไหร่เราพร้อมจะยิงเรามาอย่างนี้ ปุ๊บมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมาแล้วมันพร้อมที่จะ ชนขึ้นข้างบนทีนี้พอเราพอเราเริ่มกด เดี๋ยวต้องระวังให้ดีเดี๋ยวแม่งสปริงกระเด็น อ่ะฮะพอเรากด อ่ะไว้อย่างนี้ก็ได้พอเรากดตรงนี้ใช่ไหมลั่นไกลนะปึ๊บ เห็นไหมเห็นค้อนไหมค้อนจะมีหน้าที่ในการค่อยๆง้างปึ๊บ แล้วมันก็จะง้างออกมาอุ้ยนี่สปริงกระเด็นละแป๊บนึง ไอ้ห่า นี่ มันจะเป็นอย่างนี้หลักการของมัน นั่นไงนั่นไง สปริงแม่งกระเด็นอ่ะโอเคเอาสปริงออก อ่ะให้ดูง่ายๆ
Get to the safe. Get to the safe zone.
นี่อ่ะ นี่นะเราจะยิงใช่ไหมปุ๊บ
Get to the safe zone.
ปุ๊บมา ทางนี้แล้วพอเรากดตรงนี้เข้าไปปุ๊บพอเราลั่นไกปั๊บค้อนมันจะ ง้างออกมาเยอะเลยปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยเมื่อมาถึงสุดพอเรากดมาสุดทางเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเปิดตรงนี้เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นตัวดันโม่ไหมตัวดันโม่ก็จะขึ้นมาสุดทางเนี่ยสุดทางตรงนี้เช่นกัน เห็นไหม นะเดี๋ยวเรากลับมาก่อนนะพื้นที่ นะพื้นที่มันก็จะกลับมาประมาณนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ นะ แล้วพอเราจะยิงเห็นไหมมันจะตกลงมาข้างล่างเห็นไหมเวลาเราจะยิงปุ๊บกดมาปั๊บ กดมาปั๊บนี้ปุ๊บ อ้าวเวน เดี๋ยวต้องเลื่อนตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สปริงไงอ่ะเวลาเราจะยิงปุ๊บ เห็นไหมปุ๊บพอกดไปปั๊บดูนะ ดูช้าๆปึ๊บเห็นไหม มันจะปุ๊บมันจะง้างออกไปปั๊บพอกดถึงสุดทางมันปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นไปสุดทางของมัน ค้อนสับมันจะวิ่งเข้ามาโป้งเข้ามาทันทีเลย มันจะมีสปริงอยู่นะพี่ไม่ได้ใส่สปริงมันจะวิ่งกลับมาปุ๊บนี่คือหลักการของมันทีนี้ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวเนี่ยถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยหลักการของมันคือมันทำงานอย่างนี้ถูกต้องจริงไหมนะว่าเวลาเรากดเงี้ยปุ๊บแล้วมันขึ้นไปสุดทางของเราไหมเนี่ยตัวนี้ตัวดันโม่เรามาดูดันโม่ก่อนว่ามันขึ้นไปสุดทางเราเปล่าอ่ะทีนี้เรามาดูว่าทำไมค้อนสับมันถึงมันขึ้นมันมันถึงได้ ดูดิง้างออกได้ สุดขนาดนี้กว้างขนาดนี้อ่ะมาดูตรงนี้เดี๋ยวนี้ออกก่อน นะปึ๊บ นี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ให้เห็นภายในเห็นเห็นเดือยตรงนี้ไหม เดือยตรงนี้ไหม เดือยตรงนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการดันตัวนี้ ดันตัวนี้ไปบางทีเราเล่นไปเล่นมาเล่นมากเกินไปเล่นบ่อยหรืออะไรก็ตามนะยิงรัวนะไอ้ตรงนี้มันอาจจะเริ่มสึก เนี่ยตรงเนี้ย ไอ้แหลมๆตรงเนี้ยมันจะเริ่มสึกมันก็จะทู่ไปเรื่อยๆนะมันก็เลยทำให้อ่าเวลาเราเราจะกดง้างไปเงี้ยปุ๊บเนี่ย มันไม่ไป นะอารมณ์เหมือนประมาณว่ามันมันมันไปเกี่ยวโดนกันบางๆนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดถ้าเกิดของใหม่เห็นปะมันจะเกี่ยวโดนกันประมาณนี้ เห็นปะ เนี่ยดูดิมันจะเกี่ยวกันโดนประมาณนี้แล้วเวลามันก็จะงัดไอ้ตัวนี้ก็จะงัดไอ้ตัวนี้ขึ้น เห็นไหมปั๊บ งัดไปเรื่อยๆ ปุ๊บพอสุดทางปั๊บเห็นไหมหลุดออกปั๊บไอ้ตัวนี้ก็จะดีดกลับมาทันทีโป้งอย่างนี้ดังนั้นเราต้องดูด้วยว่าเนี่ยไอ้แหลมๆตรงเนี้ย ของตรงนี้หรือของตรงนี้ ที่สึกที่เยินนะลองไปดูมา อ่าว่าเยินหรือเปล่า ถ้ามันเยินมันก็จะมันก็มีโอกาสที่ทำให้ไอ้ตัวเนี้ย ค้อนสับเนี่ยปึ๊บดันไปไม่สุดทาง เนี่ยแบบง้างไม่สุดไงมันเหมือนแบบเราสมมุติเราห่างประมาณประมาณนี้ปึ๊บเวลาเรายิงอย่างเงี้ย อ่าเวลาเรายิงเงี้ย ประมาณนี้ปึ๊บสมมติ ยิงนะปึ๊บเนี่ยแล้วนี้หลุด อันนี้หลุดมาทางนี้ปึ๊บหลุดมาทางนี้ปึ๊บอันนี้มันก็ไม่ไม่ ไม่ง้างออกมาสุดละ นะมันก็จะหลุดกลับไปอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนไอ้ตัวนี้จะดิ้น ดังนั้นไอ้ตัวนี้จะดิ้นได้ ก็ต่อเมื่อสปริงเนี่ย มันไม่อยู่ในที่ของมัน นะเนี่ยไอ้ตัวนี้จะดิ้นได้ ต่อเมื่อสปริงไม่อยู่ในที่ของมันดังนั้น ต้องสำรวจสปริงด้วยว่าสปริงถูกใส่เข้าไปไว้ในรูเนี้ยในช่องเนี้ย ดีหรือยัง นะ ก็เห็นตัวนี้ไหมนี่ ปึ๊บแล้วก็เอาสปริงใส่เข้าไปตรงนี้ นี่กดเข้าไปดีๆอืมแล้วก็ดันเข้าไป นะ ปึ๊บแล้วก็อันนี้เกี่ยวไว้ในรู ปั๊บ น่ะ เสร็จเรียบร้อยปึ๊บ แล้วก็หาอะไรเนี่ยพอประกอบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็หาอะไรดันๆมันด้วย นี่ ดันให้สปริงมันลงไปข้างล่าง นะ ประมาณนี้มันจะมีแค่นี้นะ ให้ตรงนี้ อยู่แบบนี้ อยู่ชิดนี่ นี่ตรงนี้อยู่ชิดนี่ อ่าแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะเดี๋ยวมันจะจัดการตัวมันเอง เนี่ยบางทีบางทีตัวนี้มันชอบไปเกี่ยวสปริงตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย มันชอบไปเกี่ยวสปริงเวลาเรามาถึงนี่ไหมปุ๊บเนี่ยมันชอบไปเกี่ยวเห็นปะ เนี่ย เออที่มันเกี่ยวเพราะอะไรเพราะว่าโรงงานมันผลิตสปริงออกตัวเนี้ยยาวเกินไป นะ วิธีแก้ก็อาจจะต้องตัดสปริงนะแต่อันนี้คือยังไม่ได้อยากจะบอกให้ตัดสปริงนะเออปล่อยมันไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสปริงมันนะนี่ให้เป็นประมาณแบบนี้ไว้นี่คือวิธีการแก้แล้ววิธีการเช็คนะ เออเนี่ยเงี้ยปึ๊บอุ๊ย โอ้โหดีเนี่ยสปริงอยู่นี่ <laughs> บอกแล้วว่าเวลาสาธิตเนี่ยคือไม่ควรใช้สปริงนะเดี๋ยวแม่งสปริงหล่นหาย หายไปตัวนึงแหละ นะก็เนี่ย อ่าน้องๆก็ลองไปดูนะฮะวิธีการแก้ปัญหานะ ว่าเอ๊ะทำไมค้อนสับเนี่ยมันทำไมถึงง้างมาไม่สุด นะ นี่อันนี้คือวิธีการนี้คือการเช็คก่อนแล้วก็สามารถแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้เลย นะไปดูมาปืนของใครมีปัญหาตรงไหนนะอ่าบอกมาได้นะเออเนี่ยนี่คือการแก้ปัญหา อืม ลองไปสำรวจดูว่าปืนของเรา สปริงเอยหรือว่าแกนอะไรต่างๆเอยอยู่ใน อ่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะเพราะว่าบางทีเราเล่นมากเล่นบ่อยนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีสปริงมันอาจจะเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเนี้ย โรงงานมันไม่ได้ทำแกนตรงนี้มาให้ไง สปริงมันก็เลยเด้งหลุดออกมาได้บางทีสปริงมันงอเอียงหลุดออกจากเบ้าหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่มันยังอยู่นะเออ นั่นแหละประมาณนั้นบางทีอ่ะสมมตินะสมมติพี่ใส่สปริง อ่ะสมมติพี่ใส่สปริงนี่นะ เดี๋ยวมาดู อ่ะพี่ใส่สปริงเลย อืมมา อืม สมมติใส่สปริงแล้วปั๊บ เดี๋ยวทีนี้ ตัวนี้อ่ะ มาละ ทีนี้หน้าที่ของมันสมมุติว่า กดนะสมมุติกดลั่นไกนะ เดี๋ยวต้องเป็นห่วงสปริงนิดนึง ปึ๊บ เห็นไหม สปริงก็นี่นะค้อนสับก็ก็ไปนะเห็นไหมค้อนสับก็ไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเห็นอุ้ยอุ้ย แม่งดีดดีดดีดไอสัตว์ดีด เออเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยมันก็ดีดเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปประกอบเข้าไป เดี๋ยวแม่งหล่นหาย มาเดี๋ยวเราประกอบกัน กันมันหล่นหาย กันมันกระเด็น อ่ะฮะ มาใส่เข้าไป อืมนี่ดูเห็นไหมอันนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย โล่งๆเลยนะไม่ได้ใส่สปริง แต่แล้วดูตรงตัวนี้ ดูนะ อ่ะประกอบดีๆก่อน กดแล้วนะ นี่เห็นปะแล้วมันก็ไม่กลับคืน เพราะมันไม่มีตัวสปริงที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยมันไม่ได้ใส่สปริงตัวนี้ นะสปริงตัวนี้ไม่ได้ใส่ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ยิง เนี่ยยิงได้แค่นี้ เนี่ย เนี่ย แต่ว่าสิ่งเราจะสังเกตได้ว่าเวลาเรากดยิงเข้าไปเห็นไหมเห็นตัว ไอตัวดันโม่ไหม เนี่ยนะถ้าเกิดเราดันตรงนี้ไปสุดเนี่ยนะตรงนี้สุดทางนะปุ๊บไปข้างหน้านะปุ๊บ มันหายไปแล้ว มันหายไปถูกไหมเดี๋ยวเวลาพอเราจะยิงใช่ไหมปุ๊บเรากดมาปุ๊บ มันโผล่มาแล้ว พอมันโผล่มาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอเราค่อยๆกด เห็นไหมขึ้นมาสุดทางเลย นี่ อ่ะประมาณนี้อันนี้คือวิธีการลองเช็คดูนะ อืม เนี่ย คือถ้าทุกอย่างมันอยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็จะได้หมด เนี่ยดูนะสมมุติว่า พี่จะลั่นไกใช่ไหมแต่ถ้าไกตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ย เออมันก็จะกดไม่ลง เนี่ยเห็นปะอ่ะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยพี่กด เดี๋ยวนะ อ่ะตำแหน่งไม่ถูกต้องเราก็ต้องดันมันนี่นิดนึง แล้วกดเห็นไหม นกสับ ไม่ทำงาน เนี่ยแต่ถ้ามันมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องปุ๊บ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยอ่ะถึงแล้วตำแหน่งที่ถูกต้อง เห็นไหมทำงาน ดังนั้น รอตอนแกะออกมาเนี่ยให้ดูด้วย ว่าทุกส่วนของมันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะลองไปดูมา อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ใครที่มีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะเอ่อไม่ว่าจะปืนตัวไหนๆนะก็มาปรึกษามาถามกันได้ อ่าทางร้านต้นแคปกันยินดีให้คำปรึกษานะ แน่มานี่ตัวนี้ เพราะตัวนี้ขายอยู่แล้วก็ทำอยู่อัปเกรดอยู่นะเออใครมีปัญหามาคุยกันได้ เพราะตัวนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะเพราะว่าถ้าตัวที่มีปัญหาบางทีเนี่ย โรงงานอะสเปคสเปควัสดุของโรงงานเนี่ยบางที อย่างเช่นแบบ มีนะที่แบบปืนบางกระบอกสปริงตัวนี้ยาวไปสั้นไป บางอันนี่แม่งแบบมาซะแบบงอเลย นะงอแบบงองอแบบไหนวะ มีอยู่ไหม หาตัวอย่างดิ เออมันมีนะมีที่แบบมาถึงปุ๊บสปริงแม่งงออีกเลย เออคือแบบเออแต่มันก็ยังยิงได้นะเออเนี่ยเนี่ยมาแบบนี้เลย ดูดิเห็นปะ อืมตอนยิงตอนแรกๆอาจจะไม่เป็นไรพอยิงนานๆไปแม่งเริ่มเป็นละ อืม ทีนี้ก็เลยอาจจะถ้าเกิดสมมุติว่า หาแบบนี้ไม่ได้นะไปหาสปริงปากกามา อืมปากกามันมีหลายหลายไซส์มากมันก็จะมีสปริงในตัวของมันนะไปเลือกปากกามาแล้วก็เอาสปริงมันมาใช้ นะพี่ว่าน่าจะใส่ได้นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เนี่ยประมาณนั้นอ่ะโอเคยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมร้านต้นแคปกันนะอ่าใครสนใจติดต่อสั่งซื้อปืนแต่งปืนหรืออะไรก็ได้นะอ่ามาพูดคุยกันได้นะไม่ซื้อไม่ว่านะซื้อก็ดีนะจะได้เป็นการสนับสนุนพ่อค้านิดนึงอ่าส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องปืนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า สักคนเดียวนะเราดูแลทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะใครที่ซื้อปืนจากร้านต้นแคปกันไปนะอ่า ต้นทางร้านต้นแคปกันก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมพูดคุยหรือว่าทำการซ่อม ทำให้ได้หมดนะ แต่ในเบื้องต้นทุกๆคนที่ได้ปืนไป สมควรที่จะรู้จักคำว่าซ่อมเองนะ เพราะว่ามันคือปืนของเรา นะ นั่นเองนะ ปืนของเราเราก็ต้องซ่อมเอง เข้าใจไหมอ่า แต่ถ้ามันนอกเหนือ นอกเหนือจากความสามารถตัวเองแล้วเนี่ย โอเค ค่อยส่งมาซ่อม นี่ นี่สิ ถึงจะเรียกว่า อ่า รู้จักแก้ปัญหา อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยครับผม ร้านต้นแคปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ กดติดตามช่องทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย